ที่คุณทนายบอกว่าคุณย่ายังไม่ได้บอกอะไร จริงๆแล้วบอกแล้วใช่ไหม ช่วยบอกผมนะครับคุณทนาย ถ้ามันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆเราจะได้ช่วยกันจัดการให้คุณย่าเอง
อย่าพูดอะไรที่ไม่ควรพูดทำตามที่เราตกลงกันแล้วแกจะได้อีกสี่สิบเก้าล้านที่เหลือ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
คุยกันนานเลยอะ ตกลงคุณทนายเขา รู้ไหมว่าคุณย่าจะทำอะไร
ผมพยายามถามแล้วครับ เขาไม่ยอมบอกครับ
จริงดิ
ขอตัวก่อนนะครับ คุณหมอครับ ผมขอให้ช่วยตรวจยาให้ละเอียดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดปกติรีบแจ้งผมเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ว่าไงครับ ตกลงแล้วคุณย่าอยากจะบอกอะไรพวกเรา
Big Point สะสมง่าย แลกได้ทุกวัน หนึ่ง Point เท่ากับ หนึ่ง บาท
นี่มันอะไรครับ ทำไมแม่ถึงส่งข้อความมาแบบนี้ครับ
ก่อนหน้านี้คุณอรภาขอให้ผมช่วยปลอมพินัยกรรมคุณนิรันดร์ขึ้นมาใหม่ ให้เอามรดกส่วนที่คุณชื่นจะได้มาให้คุณภาคินทั้งหมด และผมจะได้เงินห้าสิบล้าน
แล้วย่าเขารู้เรื่องนี้ไหมครับ
ผมบอกท่านแล้วครับ แล้ววันนี้คุณท่านให้ผมมาเพราะต้องการเอาสัญญาฉบับนี้มาให้คุณอรภาเซ็นครับ
ทำไม ย่าถึงต้องให้แม่เซ็นรับว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือว่าธุรกิจครอบครัวอีกครับ
คุณวิไลมีหลักฐาน ว่าคุณอรภานอกใจคุณนิรันดร์ครับ ถ้าวันนี้คุณอรลำพาไม่เซ็น คุณวิไลจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายครับ
แล้ว หลักฐานนั้นอยู่ที่ไหนครับ
มีแค่คุณวิไลที่รู้เท่านั้นครับ ท่านตั้งใจจะมาบอกในวันนี้
อยากให้ใครคนนั้นที่ฉันเฝ้ารอเป็นเธอได้ไหม คนที่เปลี่ยนโลกทั้งใบที่เหงาให้มันสวยงามคนที่รักจริงไม่ทิ้งกัน ไม่ว่ายังไงก็ตามแอบขอกับเธอ